เอาฝากอัลบั้มแล้วฝากละครด้วยครับแกงส้ม
เออ
เออครับผมก็ตอนนี้เออเออเอออ่า
ครับ ฝันเฟื่องคู่คู่คู่กันเลยคู่คู่กันเลยคู่กันเลย
งานงานคู่ก็มาเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับอยู่ตรงโน้น
อ่าโอเคโอเค
เธอเธอ ละครเราละครเรา
ครับตัวเอง
อ่าเป็นไงฮะ
ก็ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับกับฝันเฟื่องนะครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยเล่นด้วยกัน
ครับ
นะฮะอย่าเข้าใจผิดนี่ไม่ใช่พระเอกกับนางเอกนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าในเรื่องคือเราอยู่บ้านเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอออยู่
ครับ
เราโตกันมาตั้งแต่เด็ก
บ้านเดียวกัน ใช่
อาบน้ำมาด้วยกันด้วย
ถูกต้องเป็นพี่
ครับ
แม่
น้องกัน
ไม่ไม่อยากจะให้พลาดเลยนะฮะใคร
ครับ
เออ
ที่อยากเห็นหุ่นแซ่บๆของแกงส้มนะครับ แล้วใน memory ผมนี่เต็มเลยนะฮะ
เอออยากอยากจะล้างออกมาให้ดูใช่ไหมเออ
นะแต่ว่าจะบอกว่าเป็นน้องชายที่น่ารักมากนะฮะอยู่ในกองนี้ก็ดูแลพี่ชายดูแลทุกคนในกองตลอดจะถามพี่ตลอดว่าเป็นไงไหวไหม
ขอบคุณครับผม ถูกต้อง เออไหวไหมพี่ไหวไหม
อ่า
นะฮะ
ได้ดูประมาณเมื่อไหร่ครับแกงส้มครับ
ก็ปลายปีนี้นะครับน่าจะช่วงเดือนกันยายนยังไงติดตามให้ดีแล้วกันครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ไปถ่ายกันนะฮะเอ้
นี่ฝันเฟื่องครับ
ยยังไง ฝันเฟื่องครับผม
ครับผม
ทำงานทำงาน ทำงานบ้างทำงานบ้าง
นี่
ดูหน้าตาอยากเล่นมากจริงนะครับ
อยากเล่นอยากเล่นจริง
เดี๋ยวเพิ่มบทให้
สักตอนเถอะ
อ่า ให้เล่นเป็น
อ่า คนเลี้ยงปลาคาร์ฟที่บ้านนางเอก
อา
สัก่ตอนเพราะตอนนั้นเขาจะเล่นอีสา
อ่าฮะ
ทำไปทำมาเหลืออยู่สองตอน ขอพี่เขาเล่นตอนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเจ้านายให้อ่า
โอเค
โอ้ยจำได้บอกไอ้นี่พูดลิ้นพันแล้วเกินเลย
เออไม่แต่ของนิกกี้ก็จะมี
มีมี
นี่
นี่
นะฮะเร็วๆนี้นะครับอ่ะสุดท้ายครับแกงส้มให้ฝากทั้งหมดนะฮะทั้งเพลงด้วยอะไรด้วยนะครับกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผม
เออครับผม ครับผมยังไงขอย้ำอีกทีแล้วกันนะฮะกับความรักสวยงามเสมอนะครับเพลงนี้อยากจะมอบให้กับทุกๆคนนะฮะยังไงใครอยากได้เพลงเต็ม เอ็ม วี นะครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สี่แล้วกดโทรออกนะฮะแล้ว
โอ้สามัคคีกันจังเลยอ่ะ
ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมอัลบั้มอัลบั้มนะครับเดี๋ยวก็อุดหนุนกันได้
ครับ
ครับ
นะครับผมเราจะวางแผนให้ทุกคนได้จับจองกันวันที่หกมิถุนายนนี้
โอเค
แล้วก็ซื้ออัลบั้มไปร้องฝึกร้องกันมา
ครับ
แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เราไปสนุกกันกับ ten Years of Love The Star in Concert รับรองว่า ห้าสิบ ชีวิตจะทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุดในโลกครับผม
โอเค
โอเคครับนี่คือแกงส้มธนทาน
ขอบคุณครับ
นี่ เอาเว้ย เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์
อ่า
เอฟ โฟร์ The Star
อ่า
อ่ะแต่ว่า
กูจุนเพียวกูจุนเพียว
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
ตอนนี้นะครับเราไปพักเบรกกันครับผม
เย
ครับ
้
ขอบคุณครับ
ไม่มีเธอคงไม่เจอสักหนึ่งความหมายที่